เมื่อให้อินฟูครีเอทผ้าหนึ่งผืนทำอะไรได้บ้าง
มันต้อง พันยังไง
งั้นขอได้ไหม
อย่างนี้เหรอผู้หญิงเขาคุมกันยังไงอ่ะ
จะรอดหรือจะร่วง
นี่เพราะทุกคนแบบต้องขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ได้
เราไปปูโต๊ะได้ไหมโต๊ะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ซูเปอร์แมน
นี่ เป็นของขวัญน่ารักน่ารักให้กับคนพิเศษของเราได้
เหมือนซีรีส์เกาหลีเหรอต้องมัดยังไงอ่ะ
ใครที่อยากได้ผ้าพันคอ limited น่ารักน่ารักแบบนี้นะ
เพียงมียอดซื้อ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ
รับไปเลยผ้าพันคอ limited จากน้องๆดาวน์ซินโดรม
หรือใครที่อยากร่วมสนับสนุนกับน้องๆนะครับผม
ผืนละห้าร้อยห้าสิบบาท
ก็ได้รับผ้าพันคอไปเลยครับ